ที่นี่เป็นร้านต้นไม้นะครับ ที่อำเภอสำโรงนะครับ มีต้นไม้เยอะมากนะครับ มีตรงนี้มีต้นแคนะครับ ต้นพริก ต้นมะละกอนะครับ ที่นี่มีเยอะมากเลยนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มี ต้นมะเขือเทศนะครับ ขอดูหน่อยเด้อยาย
ฮะ
ขอดูหน่อยเด้อ
อิหยังก่อน
ขอเบิ่งแหน่
เออให้เบิ่งโลด
<laughs>
มักเอา
เออพ่อขายเองบ่ครับยาย
บ่แต่ของมันไปใส่บางหันว่า
อ๋ออันนั้นทั้งทั้งปุ่นของยายบ่
แม่น
อ๋อผมมาเบิ่งครับพอดีขับรถผ่านมาเช้า ก็เลยได้เห็นงามก็เลยแวะเขามาเบิ่ง ครับเดี๋ยวผมสิเขาไปเบิ่งทางนั้นน้ำคือกัน
ไปไปเบิ่งของยายกันพูด
พอดีผมมาจากทางขุนหาญ แวะไอ้พอดีมีจัดขายอยู่นี่ก็เลยเข้ามา
เฮ็ดหยังก็อยู่นี่
เฮ็ดขายอยู่บ้านพับแรง ขายเด็กน้อย
ยัดไข่
จัดขาย จัดขายอบรมเด็กน้อยจังซี่นะ ก็เลยได้
นักเรียน
ผ่านตั้งแต่เมื่อเช้าพอดีมีอันนั้นก็เลยได้นี่แหละ ได้ผ่านแวะเขามาเบิ่ง ตอนขากลับ ผู้ย่ามเนาะยายเนาะ
งามเลย
จากพันอย่างในบุญนี่
อันไหนแน่ขายนั่นเลย
โอ้เยอะแยะมากเลยผมเห็นโอ้ยสะอ่อน
ถ่ายรูปไปให้เข้าเจ้าเบิ่งไงฮะเข้าเจ้าจะได้บอกเข้าเจ้ามาเอาเด้อ
งาม ครับครับ
อยู่สำโรง
ราคาราคาเพิ่นก็บ่มีบอกได้นี่ อืม
อยู่สำโรงว่าซั่นเพิ่น
ฮะ
บอกเพิ่นว่าอยู่สำโรง
อ๋ออำเภอสำโรง
แม่น
ครับ สวยมากครับ
เบิ่งแน่ใบใหม่หล่นมันล่ม
ชนะ ฮะ
มันล่มใบใหม่หล่นมันเต็มพื้นเลย
ธรรมดาแหละย่ายช่วงหน้า เข้าแรงแล้ว ช่วงฤดูผลัดใบโอ้ต้นไม้เยอะมากๆครับมีทั้ง ไม้ ล้มลุกเนาะแล้วก็ ไม้ผลนะครับ ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะผักสวนครัวนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ครับ
อันนี้เพาะเองเบิดบอกครับ
ครับ
มีพันธุ์อย่างแน่นอนนี่
ตัวนี้อัมพวา
ทั้งเบิดเลยบอกครับ
ครับ
มันเป็นจะไดเนาะอัมพวา
นี่ครับซองนี่นี่ซองมันปักนี่
มันมันต่างจากอันนี้จังไดครับ จากพริกเดือนเฮาบ้านเฮาจังไดครับ
ครับเดือนบ้านเฮานี่แหละครับแต่ซื้อพันธุ์มันซื้อ
ซื้อซื้อพันธุ์อ๋ออัมพวา
ครับ
อืม ก็เป็นพริกเดือนเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
โอ้ครับ เป็น เมล็ดพันธุ์นะครับที่เอามาเพาะ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับตัวไฮบริด สาระแหน่อู้งามมากเลย สวยมากครับ อันนี้ก็เพาะเองบ่ครับนี่แค่ว พริกเครือยี่สิบ
บางบางอย่างว่าเป็นถุงนี่ซื้อเพิ่นมากครับ
ครับ พริกเครืออันนี้พริกเครือเป็นพริก อันนั้นบ่
ปีปีไปห้องครับ
อันยังเกาะ
น้อยขายปี
ที่เป็นพริกช่อบ่ออกเป็นช่อบ่
บ่ครับเป็นหน่วยธรรมดาตัว
เป็นเป็นหน่วยที่กันกับตัวนั้น อ๋อ คือเอิ้นพริกเครือบัดนี้ต้นมันใหญ่บ่
ครับต้นใหญ่ต้นสูงว่ะ
โอ้
ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
มันมันมันสิเป็นทรงพุ่มเนาะ ต้นใหญ่ ครับพริกเครือ ต้นหนึ่ง ยี่สิบบาท หลายต้นนี้เลยเนาะอ้ายเนาะถุงหนึ่ง
ครับ
โอ้มีทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งพืชผักสวนครัว มะละกงมะละกอแคแดง พริกปี มะเขือพวง มะม่วงหาว ครบสู้อย่างสู้แนวเลยนะครับแค้ว แค้วเขียวแค้วแดง อืม ส้มปีดพริกปี สุแนวอีหลีครับมีทุกอย่างเลย หมูอันนี้เป็นกระเดา กระเดา มีปลีก็มีนะครับโอ้เยอะมาก นี่เป็นไม้ผลนะครับไม้ใหญ่ ลิ้นจี่โอ้ดอกลิ้นจี่ เรียกว่าดอก ขอดูหน่อยนะครับ เพราะเยอะมากเลยนะครับ โอ้อันนี้ขึ้นค้างแล้วนะครับ ต้นใหญ่ มันจะเป็นตรงนี้เป็นตลาดต้นไม้เลยนะครับ จะมีแต่เฉพาะต้นไม้เลย อันนี้ต้นพริกใหญ่มาก ใบใหญ่ ใบใหญ่เท่าฝ่ามือคนเลยนะครับ เป็นโซน ต้นไม้หมดเลยนะครับ มีครบทุกอย่างเลยถ้าจะเอาอะไรนะโอ้เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ คือเมื่อเช้าขับผ่านรอบหนึ่งแล้ว พริกปีเครือ ต้นจะบาทนะต้นสวย ต้นสวยต้นเยอะด้วย ก็เป็น ก็เป็นต้นพันธุ์ที่เพาะมาจาก เมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับ ปลูกฝรั่ง เยอะมากๆเลยนะ
ขายเลยค่ะขายเลย
โอ้ขออนุญาตเด้อ
เช็คอินได้นะลูกค้า
ครับผมชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย
ตลาดไม่เป็นเป็นตลาดริมโรงสำโรง
ก้าวหน้า อ๋อครับ
เช็คอินเป็นตลาด
อ๋อเช็คอินเป็นตลาดสำโรงเนาะ
ตลาดกันท่ารักค่ะ
อันนี้เพาะเองเหรอครับ
ฮะ
เพาะเองหมดบ่
ย่ายย่ายพอค่ะเนื้อขายให้แทนยาย เป็นพ่อเองค่ะม่อน
อ๋อ ครับครับ
เป็นพ่อเองซื้อถาดซื้อเมล็ดพันธุ์
เออ
พ่อเองค่ะ
ก็เป็นเมล็ดนั่นแหละเนาะ
แม่นค่ะเป็นกระป๋องเป็นกระป๋องเนี่ยค่ะนี่มันเป็นเช่นนี้นี่
เมล็ดพันธุ์ควบคุมเนาะ อืม ครับ
ค่ะนี่ละ
คือเห็นพอขายเอ้ยพอหลายใช่ครับมันขายแบบอันนี้วะไทยบ้านเขาหากันปลูกกันบ่ครับแถวนี้
แม่นแม่นค่ะ ร้านก็กว้างขึ้นแต่ก่อนนี่ก็ ขายในอำเภอนี่มันมีโซเชียลมันบ่
ครับ
ก็เป็นอำเภอใกล้เคียงเป็นโนนคูนกันทรารมย์กันทรลักษ์เดชพิบูลวารินก็ก็มา
เขาเจ้าแลนมาหาฮอดพี่
แม่นค่ะเพราะว่าสู้เอาขายละแปดสิบเป็นบ่
เฮา ครับ
ตัวเอาสิปลูกเป็นโพนเนาะเอาสามสี่ถาด
โอ้อันอันนี้คือขายเป็นถาด
เป็นถาดก็ขายเป็นย่อยก็ขายค่ะ
อืม บ่โอ้ถาดจักบาทก่อนนี่
ถาดละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทจากต้นบุญนี่
ร้อยสี่ต้น
ร้อยสี่ต้นโอ้ เป็นตาเอาอยู่เด้ครับถ้าว่ามีหม่องปลูกมีน้ำ คืออยู่เด้
จ้ะ ขายไปเรื่อยๆค่ะเพราะของไม่พืชหมุนเวียนช่วงปีปลูกเบิดก็มากระปลูกใหม่มันบ่ได้ปลูกเลยคือต้นใหม่
อืม
มันพืชหมุนเวียนก็ต้องกินตลอดปีนะมะเขือผักชีผักสลัดอะไร ของอุปโภคบริโภคนะคะ
ครับ
เป็นอาหารก็ปลูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็สิง่ายอันก็สิง่ายซ้ำก็เป็นเดือนเลยค่ะก็สิได้ขายเนี่ยเผื่อลูกค้ามาซื้อก็
อันอันนี้ก็ บ่แม่นแปรสามอาทิตย์หรือบ่
เป็น
สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์
เดือนค่ะ ไม่สองเป็นเดือนเลยค่ะ
เป็นเดือนหรือบ่นี่
แม่น
โอ้กอสิใหญ่เนาะ
เป็นเดือนที่สิออกมาขายแม่นค่ะ
ครับ
มันถ้าลูกค้าช่วงลูกค้าไปเหมาเอาถาดที่เนาะไปเนาะ
ครับ
ก็ต้องมาต่ออีกค่ะ
อืมซุมซุมมื้อนั้นก็ถาดซ้ำกันบ่ครับ
ต่อการค่ะทุกอย่าง
ร้อยเอ้ยโอ้ยแปด
ไอ้จ้อยมาเอาเงินแม่
แปดสิบบาทบ่ครับ
ฮะ
ถาดแปดสิบบ่
แม่นแม่นค่ะคนประธานประธานประธานตลาดอยู่คนค่ะ
โอ้
มันประธาน
<laughs> ครับ
ไม่ต้องผู้จัดการเราเรื่องประธาน
พอดีขับผ่านแต่เมื่อเช้าน่ะนะ
อันอันอันนี้เป็นเลขาฮะ
พอดีขับผ่านเมื่อเช้าลงมารอบนึง ออกไปนี่แล้วกลับมาเห็นเห็น
สิว่าเดี๋ยวไปออกซองแปด
เห็นสองรอบเห็นสองรอบก็เลยได้แวะเข้ามาใหม่
ออกแม่แล้วเลย
พอดีมาจัดขายอยู่ไอ้บ้านพับแรกอยู่นี่ขาย
ไปไว้กับคิดนะบ่
แมนครับคุณยายคิด
เป็นโมกันอย่างกับคิดกับผู้ใหญ่บ้านเขาจะบอก
อ่า <laughs> ผมขับวนสองรอบ
เออคิดแกคำสา
<laughs>
อันก็มาซื้อบักฮุ่งนี้นะคะไปแจกอันนั้น
เออ
ว่ายังว่านานศพก่อนมันมาซื้อบักฮุ่งลอยต้นไปแจกกันลูกบ้านเพิ่น
ซื้อต้นบักฮุ่งไว้แจก
แจกลูกบ้าน
เป็นของชำร่วย
แม่น
โอ้เข่าทา
พยาบาลยุคใหม่เฮ็ดแบบใหม่
ครับ
นะคะรอชมค่ะ
โอ้อันนี้ก็
ถามได้
สุย่างแปดสิบบ่ครับอันอันหมวดหมวดหมวดที่เป็นถาด
ทุกอย่างแปดสิบค่ะ แม่นค่ะถ้าถอดขายต้นละบาท
มันแพงอย่าง
ร้อยร้อยสี่ต้นเนาะหลุมหนึ่ง
ถ้าเป็นเบี้ยถาดแบบนี้ก็เป็นต้นละบาท
ครับ
ถาดละแปดสิบค่ะ
อืม
เว้นแต่ว่าอันใดมันสีแพงเกินก็ยังคือจังกะลาม่วงนี่มันก็จะแพงขึ้นตามราคา
ยางมะแข้ง
อืม
ยางมะแข้ง
เอออย่างมะแข้งมะแข้งมะเขือพวงนะคะ
ยางเกล
อืม
แต่พวกนี้แปดสิบมาตรฐานคือแปดสิบ
อืม ต้นนั้นคืองามกว่าหมู่แท้แค้ว
ซื้อเยอะก็ลดได้อีกอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง
อู้พาหลายปานนี้เลยบ่
มันหน่อยได้นี่
น้อยบ่ยาย
หน่อยหน่อย
เอาซุ ปกติปกติเพาะหลายกว่านี้บ่ครับ
ประธานเบาหวานขึ้นเขากินอยู่แตงโมมัน
ถ้าปกติจะบ่มีหมองยาง
บ่
พฤศจิกาธันวา
ตัวตัวนี้มันนาแรง
ตุลาพฤศจิกาธันวาเต็ม
อ๋อช่วงช่วงแล้วหน้านี่
หัวแล้วตกใจเอาไปมาซื้ออะไรเจ๊
ช่วงช่วงกำลังเกี่ยว
เนี่ย
อ๋อ
นานี่คือมันนาแรงแล้วมันก็เบาๆ
ครับผม อัน
สิงหากันยานี่เต็มเลย
ลูกค้าจากทางใดมาหาแหน่ครับ
กะเขต เขตติดต่อไอ้ของศรีสะเกษแน่
เป็นยางมาเว้ยลูกค้าคนสงสัยว่ามันขายไอ้ไก่บอกให้มาซื้อ
อา
อำนาจแน่เขืองทั้งเขืองในทั้ง
อืม
อีหยังล่ะกันทรมเบญจลักษ์พิบูล
กันทรมใกล้ๆเนาะ
กันทลักษ์กันทรม
อา
เบญจลักษ์เดช
ผมผ่านมาเมื่อเช้านี่แล้วโอ้ตกใจทางนี้คือมี ร้านขายต้นไม้แบบใหญ่แท้
เจ๊
ผมเอามาจากผมเอามาจากขุนหาญ
โอ้ทิ้งมาเลยว่า วันทำการคน
มาฮอดนี่
ไอ้อิหยังก็ขุนหาญบ่มาเอา
วน ขุนหาญก็มีบ่
ขุนหาญก็จองไว้สิมาเอาอยู่สองสามมื้อ
บ่
มือฮื้อนี่สิมาเอาขุนหาญ
อืมอ้าวเพิ่นก็ได้รู้จัก เพิ่นก็ได้รู้จักว่าอยู่นี่มีต้นไม้ขาย
ก็มานำเฟซนำหยังแหน่คือกัน
อ๋ออันอันนี้มีลงเฟซขายคือกันแม่นบ่ครับ
ก็บ่ลงแต่ว่าเราก็เขาก็เห็นว่าเขามาอยู่สวนนั่นนะ
อืม
แล้วเขาก็สิส่ง
เมื่อวานยังมีหอหม้อมาซื้อเลยค่ะหม้อบนเขาก็ซื้อไปจากไปจากงานที่ว่าการเกษตรอีสานใต้
พวกอโศกอโศกก็มาซื้อ
อืม
เขาก็ซื้อไปขายเหมือนกัน
มาซื้อหมวดที่เป็นถุงนั้นเนาะ
เป็นตลาดนี้ก็ซื้อเขาไปออกบูธ
ไปจัด ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อโศกก็มา
อโศกก็มา
เอาอโศกก็มานี่ ปกติผมสิแวะไปอโศกอะนะ
เพราะ เห็นเหมือนตลาดเงียบๆแต่ว่าถ้าวันทำการที่เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์มันก็จะมีมันก็จะมีลูกค้าอยู่กว่านี้อยู่ค่ะ
ครับ
เขามาธุระแล้วเขาก็กลับเนาะ
เออเข้ามาก็มาแวะซื้อคนละถุงสองถุงไปนะคะ ขายหมดเลยขาย คนละห้าบาทสิบบาทก็เยอะเอง
ครับ เยอะมากนะครับ แต่เพิ่นว่ายังน้อยอยู่ <laughs> แต่ผมว่ามันก็หลายเนี่ย
ปกติจะแน่นนี่มันมีที่ว่างหลาย
<laughs> อา นั่น มีมีทั้งต้นไม้มีทั้งไอ้ ที่เป็นลูกแล้วก็มี มีขายพร้อม บักแข้ง อิหยังนี่ เดินดูนะครับ เป็นตลาดต้นไม้ที่ใหญ่มากๆนะครับ ของสำโรงนะครับ สวยมากๆครับ มีทั้งปลูกโชว์ปลูกขาย
แม่นบ่ โอ้ยอยากยี่สิบบาท เออเป็นร้อยแปดสิบ เออนี่เอา ใช่นี้ก็ได้ค่ะเอาคน เอาไปเราอันนั้นเท่ากัน เราเจ็ดสิบบาท
หมากโมก็มีขายเด้อทางผีเด้อครับ พริกปีสิบบาทโอ้ต้นละสิบบาท เบี้ยละสิบบาท งามแห้งครับ สิบบาทเอาไปอะไรก็ได้กินเลยได้ครับนี่เป็นหน่วยแล้วไปจอบครับ <laughs> ผมว่าท่านสุดอยู่ไปไกลหอทั้งคุณอีก โอ้ ขอชมหน่อยเด้อครับ พี่เยพริกงามมากๆครับ แต่ถ้าคุณเป็นกำลังขายได้ทั้งทีกำลังหยอดอีกแล้วนะครับ ก้า
ค่ะ
กล้าพักอีกแล้วนะครับนี่ ต้นอะไรนอกนั้นนะหยอดอีกยังนอ
พริกจ้ะ
หมากพริก
ยอดพริก
หยอดเทละไหนยังสิบ่ <laughs> สิบ่ไล่ตาบ่ เอา ใหญ่มากผมนึกว่ามาถึงตรงนี้สุดแล้วนะครับมันยังไปอีกยาวไปผุนอีกนะครับ ของ เอาฝั่งนู้นก็มีอีก นะครับมีสองฝั่งเลยนะครับ โอ้ อันนี้ก็มีต้นผักเหมือนกันอันนี้รับมาขายป่ะครับ
จ้า
อืมเอามาแต่ทางไหนเนาะครับ
เอามาแต่ในบ้านนี่ละค่ะน้ำบ้านเท่านี่ละ
อ๋อในในบ้านนี่เขาปลูกขาย
จ้า
โอ้ลูกละสิบบาท ยี่สิบห้า อันนี้แต่งเงี้ยเนาะนี่มัน รู้จักสีแดงครับ
พันเมย่า
สีเหลืองบ่
สีแดงจ้ะ
สีแดง
แดง
สิบบาท
หวานหวานอร่อยนะคะ
ยี่สิบห้า อันนี้คือใหญ่กว่าหมูแท้ ลูกสมบูรณ์แห้งสมบูรณ์มาก ทั้งบ้านผมขายสี่หน่วยแปดสิบบาทผมซื้อวางมือนั้น
จ้า มันก็แล้วแต่น้อยมัน
ผมบ่รู้ว่าเพิ่นรับมาแต่ไสบุ
จ้า
บ่ได้ถาม
เล็กกับอ่าบะบะหมี่บอหรือมีขาว
วันนี้มี ราคายี่สิบห้าบาทอู้ลูกใหญ่มากครับ ส้มสีหวานดู เห็นแต่หน่วยงามๆ โอ้ลืมถามอันนี้เป็นต้นอีหยังเนาะนี่ว่าบ่เคยเห็น
อันไหนคะ
นี่แหละ
ไอ้สลัดไปเรื่อยจ้ะ
ใบยักษ์ๆอหย่างนี้
สลัดไปเรื่อย
อันนี้คือเป็นหมากพริก
บักพริกค่ะตัวนั้นบักพริกค่ะ
<laughs> ผมก็เบิ่งอันนี้โอ้บาแมนหมากพริกต้นหมากพริก